อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับเราจะมา สอนทำเครื่อง เก็บข้าวอัตโนมัตินะครับ อ่ามาดูกันเลย สิ่งที่ต้องมีนะครับก็คือ อันนี้นะครับ dispenser นะครับ dispenser กับ repeater repeater ครับ ไม่ใช่เหรอ เออครับ repeater redstone repeater นะฮะ พอ redstone repeater เสร็จปุ๊บก็ ใช้คันโยกครับ คันโยก คันโยกแค่นี้ครับ แล้วผมก็จะเอาของผมผมเอง สิ่งที่ต้องใช้มีแค่นี้ครับ อ่า เริ่มกันเลยก่อนอื่นวางไว้เลยนะครับหนึ่ง แล้วคุณอยากได้กี่อันคุณก็วางครับผม สักสามอันก็ได้อะ แต่ผมจะเปิดแค่อันเดียว แปลกเนาะ เอาผมไม่เคยลองอันเดียวนะครับผมจะลองทำอันเดียวดูนะฮะแล้วก็ วางอย่างนี้ไป ล้อมรอบเพื่อกันน้ำมันหลุดหลุดล้น ออกมานะฮะ อ่ะ ตรงนี้ไปนะฮะ นี่ อยากได้ที่นากว้างแค่ไหนก็เชิญเลย สมมติว่าเอาประมาณนี้ ก็จะมี น้ำตรงนี้ ก็อย่าลืมน้ำนะฮะน้ำ ตรงนี้วางไป แล้วก็วางปิด น้ำไปด้วย ก่อนที่เราจะวางน้ำ ตักน้ำออกก่อน แต่อุปกรณ์ไม่ได้มีแค่นี้นะฮะ เราทำนี้เสร็จใช่ไหมฮะ เราไม่ต้องขุดที่นารอนะฮะ เราขุดลงไปนะฮะ อีกสองบล็อก สองบล็อกนะฮะ อีกสองบล็อกเสร็จปุ๊บ เอากล่องครับ กล่อง กล่องครับวางไป วางไปปุ๊บ แล้วก็ใส่ hopper ลงไปครับ hopper hopper นะฮะ แล้วก็ใส่ hopper กด shift shift นี้นะฮะ พอ shift เสร็จปุ๊บ ก็ทำนี้ฮะตึ๊ด ตึ๊ด ให้มันเป็นน้ำ infinity นะฮะแล้วก็ขุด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  ขุดอย่างนี้พอขุดเสร็จปุ๊บนะครับ ขุดเสร็จปุ๊บให้คุณ วางนี้ลงไปฮะวาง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  วางแบบ seed นะฮะ seed ชิป อ่านซีนะครับ ตรงนี้เอาไว้นี่เอาไว้ อ๋อ redstone repeater นี่ไม่ต้องใช้นะฮะผม พูดผิดครับโอ้ไม่นะ พูดผิดเองครับขอโทษฮะ ก็ บอยอ่าโอเค แล้วพอมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บนะฮะ เจ้าไก่ มาถึงตรงนี้ปุ๊บ ให้คุณวาง น้ำลงไปแค่ถังเดียวก็ได้นะฮะ นี่ฮะ แค่นี้คุณก็จะได้แล้วครับ ผมทำให้มันโตเร็วๆนะครับ เอ่อโตเร็วๆ bone meal bone meal นะครับอ่า ฮะ โอ้โอ้ เสร็จปุ๊บ อันนี้ยังไม่สมบูรณ์นะฮะ อ๋อนี่ฮะ จะใช้เป็น redstone หรือตุ่มตุ่ม อะไรก็ได้นะฮะให้มันกดได้เลยกันนะฮะ เอาผมลองใช้เป็นตุ่มเลยดีกว่า ตุ่มตุ่ม ตุ่มอ่ะตุ่มหิน ตุ่มหินนะครับอืม พอกดปุ๊บน้ำก็จะไหลออก นะฮะ คุณซ้ำสามอันน่าจะดีกว่า นะครับผมว่า โอ้ผมไหลไปตามนั้นละ นี่ฮะสามอัน โอเคโอเคนะฮะ นี่สามอัน นะ นะครับพอกดอีกทีก็จะปิดน้ำฮะแล้วเราก็เอาซีดมา โอ้ยอีกทีนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่นะ เออ ใส่ water ลงไป water มาอีกโอ๊ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่สิในตุ่มมีถัง นี่ อือฮะ ชึบ ใส่มันลงไป จะทำเป็นตุ่มมันเดียวก็ได้เดี๋ยวผม เชื่อม redstone ดิ เตะเตะเตะ เดี๋ยวเซ่ เตะเตะ เตะแล้วก็ ลงมา โอเคฮะ ตุบ ตึ๊บสามเอาจะปล่อยน้ำพร้อมกันอ๋อ กบ เป๊ะ น้ำก็จะดับ นอ แล้วฮะวิธีการเก็บน้ำ ถ้าคุณสงสัยว่า
เสียงรถมันนั่งเหรอ
ถ้าสงสัยว่าน้ำไปไหน
อันนี้อะถ่าย YouTube เหรอ
โอเค โอ๊ย
ต้องคลิปฮะพี่อาร์ต
แล้วแต่ อะไร เออรู้แล้วไม่เอา
โอ้ใช้ปุ่มด้วยเหรอ
เขาได้ยินกันหมดแหละ จะบอกให้
เหรอฮะ
Yes sir
ระมังน้ำไม่ใช่เหรอฮะ
แค่นี้ครับทำแบบง่ายๆครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ